พวกเรารักในการทำ Miss Universe เป็นอะไรที่เรารักอะถูกไหม
อืม
แต่อย่าลืมมันเป็นเรื่องธรรมดาเราสอนเด็กๆทุกคน Miss Universe ไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจเมื่อหมดซีซั่นก็ bid กันต่อ
อืม
ถ้าไม่มีใคร bid ได้สูงเราก็ได้ใครเขาสูงกว่าเรา condition ดีกว่าเราทุกอย่างเขาก็ต้องได้มันคือ business run
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะร้อยแปดสิบล้านแล้วเราสองแสนมันธรรมดามากอืม
ค่ะ อืมทำไมพี่ปุ้ยไม่สามารถจะซื้อในราคาร้อยแปดสิบล้านห้าปีแบบที่เขาได้ไป
ถามว่าทำได้ไหมอ่ะทำจริงมันทำได้นะแต่เราอาจจะไม่เก่ง
ไม่ใช่ทางไหม
ไม่ใช่ทางเพราะว่าเราอาจจะขายของไม่ได้เก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราคิดว่าถ้าเราเหนื่อยเกินไปเนี่ยก็อย่าทำและที่สำคัญเนี่ยเรามีธงของเราอย่างที่เมื่อกี้น้องบอยบอกว่าเรือธง
อืม อืม
เรือธงของพี่ปุ้ยมีหลายลำที่อยู่ในมือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสัจธรรมที่สอนลูกทุกคนว่าอะไรที่ไม่ใช่ของเราเนี่ยคือมันไม่ใช่ของเรา
อืม